สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ทางสวนนะคะก็จะมาทำการยกยอดโชค9ชั้นนะคะ ซึ่งเป็นไซส์แม่พันธุ์ วันนี้ก็ ได้ทำการยกยอดไป หลายกระถางแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้นะคะ รอบนี้ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์กระถาง 15 นิ้วนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย พร้อมกับ ติดฝัก มีดอกนะคะ ตอนนี้ก็เป็น ตัวเมียค่ะ เพราะว่าเขามีหยดน้ำนะคะ น้องมีหยดน้ำ อันนี้เป็นตัวเมีย ก็จะทำการยกยอดนะคะ เพราะว่าใบล่าสุดของเขานะคะ ซึ่งเป็นใบนี้เขาได้ แข็งแรงดีแล้วค่ะ แก่แล้วนะคะ แข็งแรงดีแล้ว ถ้าเป็นใบอ่อนเราจะไม่ทำการยกยอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ายกยอดไปแล้วเดี๋ยวใบเขาจะสลดใบเขาจะเสียค่ะ วันนี้เราก็จะ มาเริ่มเลยนะคะ เราก็จะมาเช็คดู ที่ระบบรากของเขานะคะ นี่ระบบราก รากดีเลย นี่รากเยอะค่ะ รากเยอะเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ เราก็จะเอาประมาณนี้นะคะเอาประมาณนี้ อันนี้เราก็จะตัดเอาเลย ตัวนี้เป็นโชคเก้าชั้น ดำชมพูนะคะ ซึ่งก็มี ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ได้ลงอ่างมังกรไปแล้วนะคะ ได้แล้วเรียบร้อย ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ระบบรากได้เยอะเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราก็จะทำการทาปูนแดงนะคะ ทาปูนแดง ตรงแผลนะคะ ตรงแผลที่เราตัดไป อันนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 4 ใบ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 4 ใบ อันนี้ก็จะทาแผลไว้ค่ะ แล้วก็ จะต้องทำการ ทานะคะ ยอดด้วยนะคะ
สองกล่องแล้วนะ
โอเคค่ะ ทายอด ด้วยที่ตัดไปนะคะ แผลที่ยอด อันนี้ระบบรากเยอะเลย ทาไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรากใหม่ค่ะ ยังชมพูขาวอยู่เลยนะคะ นี่ระบบรากก็ได้มาเยอะค่ะ ได้ระบบรากเยอะมากเลย ต่อไปก็ รอให้ปูนแห้งค่ะ แล้วก็จะนำไปปลูกค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการ ปลูกนะคะ ซึ่งกระถางก็จะใช้เป็นกระถาง 10 นิ้วค่ะ พอดี วัสดุปลูกเหลือน้อยค่ะ ก็เลยจะต้องใช้เป็นกระถางเล็กค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ ก็ได้คลุกเคล้าไว้แล้วนะคะ ก็จะมี มะพร้าวสับค่ะ แล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ ปูนแดงนะคะ เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปลูกเลยนะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกง่ายๆ แต่ว่ารอบนี้ก็จะมีส่วนผสมของ ใบก้ามปูด้วยนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของใบก้ามปูเก่าค่ะ ก็จะ เหมือนกับเป็นดินแล้วนะคะ เหมือนกับเป็นดินแล้ว เป็นใบก้ามปูที่หมักนานค่ะ เขาก็เลยจะเหมือนกับ ดินนะคะ กดลงสักเล็กน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ มองดูเหมือนใบเขา จะสลดนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้น้ำนะคะ แล้วเดี๋ยว รดน้ำเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะนำไปแช่น้ำก็ได้นะคะ ค่ะ และนี่นะคะ นี่คือ ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ได้ทำการยกยอด กับต้นสีม่วงเลือดนะคะ ก็ยกยอดมา 2 กระถางค่ะ ก็จะเป็นไซส์กระถาง 15 นิ้วนะคะ หลังจากที่ยกยอดแล้วระบบรากเขาน้อยนะคะ นุชก็จะนำมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ก็ทำการแช่ไว้อยู่ที่ 2 กระถางแล้วเดี๋ยว ก็จะนำตัวนี้ออกค่ะ และนี่นะคะ นี่อีกหนึ่งกระถางใหญ่ค่ะ กระถาง 15 นิ้วนะคะ ที่ หนูได้ทำการนำมาแช่น้ำนะคะ ก็ หลังจากที่แช่น้ำแล้วนะคะ นี่ระบบรากเขาก็แบบนี้เลย ขาวจั๊วะเลยนะคะ ขาวจั๊วะชมพู ชมพูขาวเลยนะคะ ก็ระบบรากก็มาดีค่ะ มาดีมากๆเลย นี่ระบบรากนะคะ มาดีมากเลย ระบบรากดีเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นก็มีรากอยู่ นิดหน่อยค่ะ ก็เลยนำมาแช่น้ำค่ะ พอมาแช่แล้วก็ระบบรากก็ดีแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางใหม่มาแช่แทนค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะนำตัวนี้เลยดำชมพูต้นนี้นะคะ มาลงแช่ในอ่างไว้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้ติดไว้ค่ะ แล้วก็ใบ ล่าสุดเขาจะได้ไม่สลดค่ะ ก็แช่ไว้ 2 อาทิตย์ก็ แข็งแรงดีนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยค่ะ นี่ลงน้ำแบบนี้เลยนะคะ ลงน้ำไว้เลย แล้วก็ทำการ ลดได้เลยนะคะ ลดให้เขา เปียกไปได้เลย ค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็น แม่พันธุ์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีฝักแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าเรานำมาแช่นะคะ ฝักของเขาก็จะไม่เสียด้วยนะคะท่านผู้ชม ฝักของน้องก็จะไม่เสียด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้วันแรกนะคะ วันนี้วันแรกก็พอลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใบของเขาเหมือนจะเอ็นเอียงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อไปวันที่ 2 วันที่ 3 จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ